ต่อกันที่การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดที่จังหวัดสตูลกันบ้างนะครับ โดยจังหวัดสตูลก็ได้จัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดนานาชาติวอลเลย์บอลเวิลด์บีชโปรทัวร์สตูลฟิวเจอร์นะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณจุดชมวิวปากบารา ตำบลปากน้ำ อำเภอละงู จังหวัดสตูล นายชาตรี ณ ถลาง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดนานาชาติ วอลเลย์บอลเวิลด์บีชโปรทัวร์สตูลฟิวเจอร์ จังหวัดสตูล โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูล ร่วมกับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดนานาชาติ วอลเลย์บอลเวิลด์บีชโปรทัวร์สตูลฟิวเจอร์ ซึ่งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสตูล ให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ โดยใช้กิจกรรมกีฬาเป็นสื่อกลางสร้างภาพลักษณ์ที่ดี และเพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยว สร้างรายได้กับประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งสนับสนุนให้เยาวชนและประชาชน รักและสนใจการเล่นกีฬาอย่างจริงจังและแพร่หลายครับ
สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดนานาชาติในครั้งนี้ค่ะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณจุดชมวิวปากบาราลาน สิบแปด ล้าน ตำบลปากน้ำ อำเภอละงู จังหวัดสตูล โดยมีทีมวอลเลย์บอลชายหาดชั้นนำระดับโลกทั้งชายและหญิงจากประเทศต่างๆ เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบสาม ประเทศ จำนวน ห้าสิบหก ทีม แบ่งเป็นประเภททีมชาย ยี่สิบแปด ทีม ทีมหญิง ยี่สิบแปด ทีม พร้อมกันนี้นะคะ ขอเชิญชวนให้กับประชาชนทั้งในจังหวัดสตูลแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง รวมไปถึงผู้ที่สนใจค่ะ สามารถร่วมชมการแข่งขันดังกล่าวตามวันเวลาที่เราได้บอกไปเลยนะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม เมษายนนี้นั่นเองค่ะ